สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรายการ Queendom นั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยต่างให้ความสนใจกับรายการนี้เนี่ยอยู่เยอะจริงๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโชว์ของสาวๆวง บี บี จี นะคะ หรือว่าวง VIVIZ นั่นเอง อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าสาวๆวง บี บี จี เนี่ยนะคะ พวกเธอทั้งสามคนก็ถือได้ว่าเป็นอดีตสมาชิกของวง G-Friend นั่นเอง ที่แฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ต่างคิดถึงกันมากๆเลย เราเนี่ยนะคะก็มักจะมีการอัปเดตกัน แล้วก็โชว์ของวง บี บี จี เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าทำให้แฟนๆเนี่ยต่างคิดถึงวง Gfriend อยู่เยอะมากๆ เพราะเหมือนว่าโชว์ของพวกเธอเนี่ยนะคะ จะเรียกน้ำตาให้กับแฟนๆได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นโชว์ที่ซึ้งจริงๆนะคะ เราเนี่ยก็ได้เห็นถึงตั้งแต่บรรยากาศของสาวๆเนี่ยได้มีการโทรไปหาโซวอนนะคะ ซึ่งเป็น leader นะคะของวง G-Friend นั่นเอง อย่างวง บี บี จี เองเนี่ยก็เคยได้มีการเปิดเผยเหมือนกันนะคะว่าพวกเธอเนี่ยนะคะจะไม่มี leader เพราะว่า leader ของพวกเธอเนี่ยนะคะมีคนเดียวเท่านั้นก็คือโซวอน แล้วเราเนี่ยนะคะก็ยังได้เห็นมิตรภาพของพวกเธออีกครั้งในรายการ Queendom นั่นเองนะคะ เพราะว่าแม้ว่าพวกเธอเนี่ยจะได้แยกย้ายกันทำงาน แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยพวกเธอก็ยังได้มีการปรึกษานะคะโซวอนที่ถือได้ว่าเป็น leader ของพวกเธอนั่นเองแล้วโชว์ของวง บี บี จี เองเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าในโชว์เนี่ยใน stage นะคะ ก็จะมีเลขที่แบบว่าปรากฏขึ้นมานั่นก็คือเลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ซึ่งเลขนี้เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเลขที่มีความหมายมากๆ เพราะว่าแฟนๆใน Twitter เองเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงว่าสำหรับเลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก เนี่ยนะคะ ก็คือวันเดบิวต์ของยอจาชินกูนะคะ หรือว่า G-Friend นั่นเอง ส่วน ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เนี่ยนะคะ ก็คือวันเดบิวต์ของวง บี บี จี นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเลขที่มีความหมายดีมากๆ รวมทั้งในตอนจบนะคะของโชว์ของวง บี บี จี เองเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าท่า ending เนี่ยนะคะ เป็นท่านาฬิกาที่หมุนไปอีกทางนึง ซึ่งพอท่านี้เนี่ยขึ้นมาก็เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยต่างน้ำตาซึมแล้วก็ซึ้งมากๆ เพราะถือได้ว่าเป็นท่าที่ทำให้สาวๆวงยอจาชินกู หรือว่า G-Friend เนี่ย mass มากๆในตอนนั้น แฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงท่านี้มากๆเลย แล้วเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นสาวๆเนี่ยนำท่านี้เนี่ยนะคะกลับมาโชว์อีกครั้งนะคะในรายการ Queendom นั่นเอง แล้วในตอนจบเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าสาวๆทั้งสามคนเนี่ยนะคะก็ได้มีการยืนในตอนจบนะคะ แล้วก็มีสามคนที่เป็นเงา ก็ถือได้ว่าแสดงถึงความเป็น G-Friend ที่มีหกคนนั่นเอง อันนี้เนี่ยคือแฟนๆนะคะ ก็ต่างได้มีการวิเคราะห์นะคะสำหรับโชว์ของสาวๆวง บี บี จี นั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นโชว์ที่ซึ้งจริงๆ แฟนๆนะคะที่ได้เข้าไปชมกันเนี่ยก็ต่างคิดถึงวง G-Friend กันมากๆเลย รวมทั้งอึนฮานะคะหนึ่งในสมาชิกของวงเนี่ยเธอก็ได้มีการพูดถึงด้วยนะคะว่าตอนแสดงจบแล้วมองไปที่คนดูเนี่ยก็คือเธอเนี่ยนะคะเห็นแฟนคลับร้องไห้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็รู้สึกอยากร้องไห้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่สามารถร้องไห้ได้นะคะเพราะเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะกลัวว่าแฟนคลับจะเห็นก็เลยกลั้นเอาไว้นั่นเองนะคะแล้วก็เหมือนว่าอึนซอเนี่ยนะคะที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน
แต่ว่า
member ของวงอูจูซอนยอเนี่ยนะคะแล้วมิตรภาพของเธอกับชินบีเนี่ยก็เรียกได้ว่าสนิทกันมากๆเหมือนอึนซอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงว่าอาจจะเห็นว่าชินบีเนี่ยดูไม่เป็นอะไรดูเป็นคนยังไงก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่กังวลแล้วก็กลัวมากๆสำหรับการยุบวงในครั้งนี้นั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวซึ้งๆนะคะสำหรับวง VIVIZ นั่นเองนะคะสำหรับโชว์ของพวกเธอในรายการ Queendom ที่ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะต่างคิดถึงวง Gfriend หรือว่ายอจาชินกูอยู่เยอะมากๆเลยก็เชื่อได้ว่าพวกเธอเนี่ยนะคะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ